เราจะมาท่องแม่สุขคูณกันนะคะเริ่มตั้งแต่แม่สองถึงแม่ห้านะคะเด็กๆพร้อมมรืยยังคะพร้อมแล้วเด็กๆเรามาเริ่มท่องกันเลยนะคะเริ่มที่แม่สองสองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสอง 2 7 14จ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าปเป็นยี่สิบเป็นยี่สิเป็นยีต่อด้วยแม่3ามกันเลยนะคะเด็กๆสามหนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้าสามบองสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ดยี่

42เป็น48และอีกหนึ่งแม่สุดท้ายนะคะเด็กๆ5 1 5 5 20 5 30 5 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50เป็น50 51เป็น55 52เป็น60แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ